ผมโจธันเดอร์ขอแนะนำ Over Top Up ผู้ให้บริการเติมเกมราคาถูก ไอ ดี โตช้า stamina ไม่พอใช้ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาสิครับ ร้านนี้ไว้ใจได้มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ใช้งานยาวนานกว่า ห้า ปี มีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง สามารถเติมเงินผ่านเว็บไซต์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมกับ Over Top Up ถูกกว่าซื้อเองในเกม เก็บเงินส่วนต่างไว้กินข้าวหรือเติมจนกว่ามันจะเทพ เห็นใครโพสต์อวดหน้าเฟซอย่าไปยอมมันนะครับ คิดจะใช้เงินแก้ปัญหาโปรด search หา Over Top Up สวัสดีครับ ผมโจโจธันเดอร์และนี่คือช่องเล่นเกมที่ผมอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาอยู่กันกับเกม Wuthering Waves นะครับผมก็วันนี้นะครับเนื่องจากว่ามีตัวละครตัวใหม่เข้าตู้นะครับ ก็คือ นี่คนนี้เลยอาเจ้เฉียงลี่นะครับผมตั้งแต่ได้หยินหลินมาเนี่ยผมก็ไม่ได้เปิดตัวอื่นอีกเลยนะครับไม่ได้ใช้เพชรไม่ได้ใช้ตั๋วอะไรทั้งนั้นนะครับก็มีเพชรอยู่ หมื่นสองพัน แล้วก็มีตั๋วฟรีอยู่ ยี่สิบสอง ซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้นะครับผมตั้งใจว่าถ้าเกิดว่าผมเปิดได้เฉียงลี่เนี่ยผมก็คงจะเล่นต่อแต่ถ้าเกิดว่าผมเปิดไม่ได้ผมก็ถือว่าอ่ะเราก็จบจบกันไปเลยละกันนะครับเพราะฉะนั้น emotional ของผมในวันนี้ที่มีต่อการเปิดกาชาตัวนี้คือผมอยากได้แหละถูกจริตผมมากแต่ว่า คือคุณก็น่าจะเข้าใจว่า Wuthering Waves เนี่ย ถ้าคุณดูคลิปผมมาคุณก็จะ get ว่ามันก็ไม่ได้ optimize ดีเท่าไหร่เนาะคืออย่างผมตอนเนี้ย frame rate ผมอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ สามสิบ อ่าขึ้นมานิดนึงอยู่กลางเมืองนะครับผมอันนี้คือผมเข้าเกมมาได้สักพักแล้วนะครับก็ถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็อยู่ได้สักสี่สิบเนาะแต่ถ้าเกิดว่าขยับเร็วๆเนี่ยมันก็ตึงๆนะครับ frame rate ก็จะตกๆหน่อยนะครับอย่างที่พวกคุณเห็นเครื่องคุณมันไม่ดีคุณจะปรับ high ทำไมเนี่ยผมก็ปรับให้ดูแล้วนะครับว่าผม low ทุกอย่างแล้วจริงๆนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยไม่ว่าจะปรับ low หรือปรับ high นะครับ frame rate มันก็ไม่ต่างกันงั้นผมขอปรับ high แล้วกันนะตอนนี้นะครับก็เป็นภาพกราฟิก high นะครับแล้วก็ frame rate ก็ run อยู่ประมาณเดิมนะครับสามสิบโอเคอ่ะแต่ช่างมันผมไม่ได้มาพูดถึงเรื่องกราฟงกราฟิกอะไรนะครับวันนี้ผมมาเปิดกาชาถึงแม้ว่าผมจะใช้ lossless scaling มาช่วยในการแบบ gen frame ขึ้นมานะครับทำให้มันแบบลื่นขึ้นก็ก็โอเคแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังมีความหน่วงเรื่องเมาส์เรื่องอะไรอยู่ดีผมก็เลยคิดว่าสเปคเครื่องผมน่าจะกากเกินไปที่จะเล่น Wuthering Waves นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราจะมาเข้า หน้าตู้กาชากันเลยอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมก็ไม่ได้มี emotional อะไรมากมายเนาะจากเหตุผลที่กล่าวไปเมื่อกี้ได้ก็ได้ไม่ได้ก็เลิกเล่นก็แค่นั้นนะครับง่ายๆอ่ะผมจะเปิดเปิดทิ้งไปเลยนะครับถือว่าล้างซวยก่อนเนาะโอเคตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมมาขอเปิดล้างซวยกันก่อนละกันนะครับก็จะมีสามสิบหกเนาะอ่ะล้างซวยล้างซวยถือว่าไม่ได้คิดอะไรนะครับผมเปิดทิ้ง มาเผื่อได้ตัวมาเล่นถ้าเกิดว่าได้น้องอ่าจะถ้าได้อังกอร์มาก็จะได้แบบมีตัวเล่นนะครับกับเฉียงลี่นะครับเป็นธาตุไฟผมไม่มีนะ อ่าไปล้างซวยไปล้างซวยไปอ่าไปไม่คิดอะไรครับผมไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วชิวๆอืม โอเคอ่าไม่ได้ไม่ได้ก็จบนะครับผมมา ล้างซวยไปแล้วโอเคมามาเปิดกันเลยนะครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็เลิกเล่นนะครับถ้าหลุดเลทขึ้นมาก็แสดงว่ามันไม่รักผมละไปเลยครับ สิบโลแรก จึ๊บทองไหมไม่ทองไม่ทองไปเลยครับผมไม่เสียเวลานะครับ ไป อ่ะยี่สิบโลสองนะครับอันนี้ยังเป็นตั๋วฟรีอยู่นะครับยี่สิบ มาไหมรักผมหรือเปล่า ผมจะไปแล้วนะไม่มาผมไปแล้วนะ โอเคไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ มาเริ่มเข้าเพชรแล้วนะครับโลที่สามสิบ จะล้างผมไว้ไหมผมจะไปแล้วนะเลิกเล่นแล้วนะ เลิกเล่นแล้วนะสามสิบโอเคไม่มา อ่าสี่สิบครับ จะเลิกเล่นแล้วนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่แก้แพทไม่แก้อะไรต้องเอาตัวละครมาล่อผมแล้วนะ ถ้าไม่แก้แพทไม่อะไรไม่ frame rate ยังแย่อยู่แบบนี้นะครับ อ่าห้าสิบครับ ห้าสิบมาไหม ห้าสิบไม่มานะครับผมโอเคอ่าจะรักผมหรือเปล่าอ่าหกสิบนะครับหกสิบ รักกันจริงหรือเปล่าหกสิบครับ หกสิบอ่าหกสิบก็ยังไม่มานะครับผมนี่เกมมันไม่รักผมขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลยคุณว่าผมเจ็บปวดปะ ผมทนเล่นเกมนี้มาฟาร์มเพชรมาผมคิดว่าผมก็อยากได้ตัวที่อยากเล่นอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ให้ผมก็นั่นแหละงอนนะครับงอนละไม่เล่นละนะฮะ ไปเจ็ดสิบครับมาไหม ต้องทองแล้วป่ะ เออต้องทองแล้วมันมัน pity rate แล้วนะทองต้องมาแล้ว อาจจะเป็นเฉียงลี่หรือเปล่าถ้าเป็นเฉียงลี่ผมก็ผมก็เล่นต่อนะครับชิวๆนะฮะ ขอให้เป็นเถอะสองนะครับสามโอเคสวัสดีพี่แว่นนะครับ อ่ะสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าต่อไปเฉียงลี่หรือไม่เฉียงลี่เล่นต่อไม่เฉียงลี่เลือกเล่นนะครับไป ชึบโอเค เจ็ดสิบโร ยังให้เล่นอยู่นะครับโอเคโอเคแบบนี้คุยกันรู้เรื่องโอ้โหสายตาหวานแหวว แต่ผมบอกเลยนะผมเล่นเกมนี้เพราะตัวละครล้วนๆเลยเออผมชอบระบบ gameplay action ก็จริงนะแต่ frame rate มันตกอ่ะมันก็มันก็ไม่มีใจเล่นอ่ะถ้าเกิดว่าไม่ได้ตัวนี้มาก็คือ ไม่รู้อ่ะมันมันก็หมดใจอ่ะเนาะ อ่าอ่าถือว่าได้ถือว่าได้นะครับอ่าเราก็จะเล่นกันต่ออ่าเผื่อโชคดีได้ดาบนะครับเปิดไปเลยนะครับทองไหมจะจีบกันหรือเปล่าไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าไม่ไม่โกรธกัน เนื่องจากว่ามันก็ มันก็ได้ success ตามที่ต้องการอยู่แล้วอ่ะ เพราะงั้นอันนี้ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้คือเปิดทิ้งเปิดขว้างเลย ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่แคร์ นะครับ อ่าเปิดไปเลย นะครับ พวกคุณอาจจะงงนะผมผมดูหมดใจนะผมอดทนกับเกมนี้มาพอสมควรเลยนะจะบอกให้ นะครับอ่าไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอ่ะ อืมมีอะไรให้แลกไหมเนาะ อันนี้แล้วกันอ่ะได้กี่อันอ่ะไม่รู้อ่ะแลกไปเหอะขี้เกียจคิดนะครับ อ่ะไปเลย สิบมา ทองไหมอ่ะไม่ทองไม่ทองไปไป ไปเปิดทิ้งเปิดขว้างได้ไหม ได้แหละอ้าวได้อยู่ทองไหมเจ็ดสิบแล้วเนี่ย ปึ้งไม่ทองอ่าโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็อีกนิดนึงก็ก็ได้แล้วไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ แม่ชิวๆชิวๆ ก็ประมาณนี้นะครับสรุปก็คือได้แม่ยิ้มยิ้มยิ้ม เอ้ยคนสวยคนสวย นะครับ มีความสุขมีความสุขอย่างน้อยก็ยังได้นะครับผมผมยังเล่นไม่เป็นเลยเนี่ยผมยังไม่ได้ดูข้อมูลเลยว่ามันเล่นยังไงนะครับก็แค่อยากได้ อยากได้แล้วก็เปิดหานะครับ อ่ะโอเคสรุปว่าเกมก็ยังง้อผมอยู่นะครับผมก็คงเล่นต่อแหละนะฮะ อ่ะ พระจันทร์สุดสวย วันนี้ก็หอมปากหอมคอคือคือเอาจริงๆนะเหตุผลที่ผมทำคลิปนี้ผมไม่ได้จะมาบอกอะไรพวกคุณหรอกเว้ยผมก็แค่ทำเป็นที่ระลึกว่าถ้าเกิดว่าเกมนี้มันไม่รักกูกูก็จะได้ move on สักทีนะครับว่าช่อง Jou Thunder move on แล้วนะไม่เล่นแล้ว Wuthering Waves ปรากฏว่า อ่ะชิตมันลังกูไว้ว่ะมันให้กูเล่นต่อแน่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 เล่นตัวเล่นตัวนะครับโอเค ตรงสเปคเลยวันนี้ ชอบชอบโอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครดูอยู่ก็ยังไม่กดไลค์ยังไม่กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ที่ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากผมในอนาคตนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าฟาร์มเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วอาจจะ อาจจะทำคลิปเฉียงลี่ลงละมั้งไม่รู้นะพูดไว้ก่อนนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ so long and good night ครับผมสวัสดีครับ